สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็มีใบงานฝึกทักษะ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ เด็กๆสังเกตบนโต๊ะคุณครูเมย์สิคะว่าโอ้โห มีอะไรนะ คุณครูเมย์จะให้เด็กๆดูต่อไปนี้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แล้วเด็กๆช่วยคุณครูเมย์บอกด้วยว่าเลขถัดไปจะเป็นเลขอะไร คุณครูเมย์จะเริ่มที่เลข หนึ่ง เลขหนึ่งนะคะเด็กๆเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เอ๊ะ เลขหนึ่งแล้วก็เลขอะไรนะ เลขหนึ่งแล้วก็เลข สองเก่งมากเลย ครูเมย์ก็จะปลูกดอกไม้เอาไว้ในกระถางนี้นะคะ ดอกไม้ตัวเลขของคุณครูเมย์ ต่อไปเลข สามค่ะ เลขสามยึกยักเหมือนใบหูเลยนะคะ เก่งมาก ต่อมาค่ะ สามแล้วก็อะไรนะ ชึบ สี่ค่ะ เก่งมาก เลขสี่เหมือนเรือใบเลยนะคะ ต่อมาค่ะ สี่แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ ห้าพุงป่องค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปเลขห้าแล้วก็เลขอะไรนะเด็กๆคะ ห้าแล้วก็ หกค่ะ อุ๊ย เด็กๆเขียนเลขหกเป็นกันไหมเอ่ย เลขหกหัวกลมจะอยู่ด้านล่างนะคะ หกแล้วก็อะไรนะ หกแล้วก็อะไรนะ เจ็ดเหมือนปืน เห็นไหมคะเด็กๆคะเลขเจ็ดเขียนไม่ยากนะคะ เด็กๆก็เคยได้ฝึกเขียนกันมาแล้วนะคะ เจ็ดแล้วก็อะไรเอ่ย เจ็ดแล้วก็อะไรนะคะ เจ็ดแล้วก็ เลขแปดเหมือนไข่แฝดเห็นไหมคะ มีไข่กลมๆสองลูกต่อกันใช่ไหมคะ เราก็จะเรียกว่าเลขแปดนะคะ อุ๊ย เลขแปดแล้วก็เลขอะไรนะ เลข เก้าค่ะ เลขเก้าหัวกลมบนนะคะ เมื่อสักครู่ตัวที่อยู่หัวกลมล่างก็คือเลขหก เลขเก้าหัวจะอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้คือหน้าตาของเลขเก้านะคะ อุ๊ย เลขเก้าแล้วก็สุดท้ายคือเลขอะไรเอ่ย ปิ๊ง ก็คือเลขสิบนั่นเอง วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักกับเลขสิบแล้วก็ฝึกเขียนเลขสิบกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปฝึกเขียนเลขสิบกันนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ เด็กๆก็เคยได้ฝึกเขียนกันมาแล้วตามเส้นประ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็จะให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนเลขสิบกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราจะมาร้องเพลงนับเลขกันเถอะก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกเขียนตัวเลขกันนะคะ พร้อมแล้ว นับเลขกันเถอะ นับเลขกันเถอะ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ มานับเลขพร้อมๆกัน มานับเลขพร้อมๆกัน ลาลาลา ลาลาลา หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดี จำให้ดี เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนตัวเลขสิบกันเลยค่ะ หน้าตาของเลขสิบนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีหนึ่ง กลมๆนี้เราเรียกว่าศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนกัน เด็กๆชูนิ้ววิเศษนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มที่เลขหนึ่งกันก่อนเลยนะคะ จุดเลยค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปนิดนึง ลากหางยาวลงมา ชึบ เราเรียกว่าเลขหนึ่งนะคะ เหมือนเสาธง ต่อมาก็คือเลขศูนย์ค่ะ เด็กๆจุดนิ้วลงไปเลย แล้วก็ลากมาข้างหน้าค่ะ โค้งลงมา กลมม้วนขึ้นไปค่ะ ชึบ เห็นไหมคะเด็กๆขา นี่คือหน้าตาของเลขสิบ มีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเขียนกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ เริ่มที่เลขหนึ่งก่อนนะคะ จุดเลยค่ะ ชึบ ลากหางยาวลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเลขหนึ่งไม่ยาก ต่อมาเลขศูนย์นะคะ เด็กๆจุดเลยค่ะ แล้วก็ใช้นิ้ววาดเส้นโค้งลงมาข้างหน้านะคะ แล้วก็วนกลับขึ้นไปเป็นวงกลมเหมือนล้อรถเหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็คือเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ไปฝึกเขียนเลขสิบในใบงานฝึกทักษะกันค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็จะได้มาฝึกเขียนเลขสิบด้วยตัวเองกันนะคะ เลขสิบก็จะมีหนึ่งกับศูนย์ค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่านกมีทั้งหมดกี่ตัวเด็กๆลองนับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็จะเป็นสิบหมดเลย เพราะว่าเด็กๆจะต้องฝึกเขียนเลขสิบแล้วก็รู้จักเลขสิบกันวันนี้นะคะ เด็กๆระบายสีนกให้คุณครูเมย์ด้วยทั้งสิบตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนเลขสิบกันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เริ่มเขียนที่เลขสิบได้เลยค่ะ เริ่มจากเลขหนึ่งนะคะ ชึบนิดนึงค่ะ แล้วก็หางยาวลงมานะคะ ต่อมาก็คือเลขศูนย์วงกลมเหมือนล้อรถนะคะ โค้งขึ้น ต่อมาค่ะ ชึบลากลงมา แล้วก็ทำวงกลมเหมือนล้อรถเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ชึบแล้วก็ลากลงมาเลยนะคะ แล้วก็ทำวงกลมเหมือนล้อรถ อีกนะคะ ค่ะเด็กๆชึบแล้วก็ลากเส้นตรงยาวลงมานะคะ แล้วก็ใส่กลมเหมือนล้อรถ เสร็จแล้วค่ะเลขสิบในหน้าที่หนึ่งของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ใบงานของเด็กๆในหน้าที่สองนะคะ เขาให้เด็กๆเติมตัวเลขนะคะ ลงไปในช่องว่างของรถไฟที่มันขาดหายไปนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ตัวเลขก็จะมีอยู่แล้วเลขหนึ่ง เอ๊ะ เลขอะไรไม่มีเอ่ย เลขสอง เด็กๆลองฝึกเขียนเลขสองด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกเขียนเลขสองกันเลยค่ะ ชึบโค้งนะคะ แล้วก็ลากหางยาวลงมาเตะหางไปข้างหลังนะคะ เลขสอง ต่อมา เลขอะไรเอ่ย เลขสามมีแล้วไม่ต้องเขียนนะคะ เลขสี่ก็มีแล้ว เอ๊ะ เลขสี่แล้วเลขอะไรไม่มีนะ เลขห้าพุงป่องแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ นำมาเขียนลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนกันนะคะ เส้น ตรงยาวลงมานิดนึง แล้วก็พุงป่อง จากนั้นใส่เส้นตรงนอนข้างบนค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เลขห้านะคะ ต่อมาเลขหกมีแล้ว เอ๊ะ เลขหกแล้วก็เลขอะไรนะ เลขเจ็ดเหมือนปืนเด็กๆดูตัวอย่างจากตรงนี้แล้วก็นำมาเขียนลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ พร้อมแล้วชึบลากหางยาวลงมา เป็นเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดแล้วก็อะไรเอ่ย ช่องว่างไม่มี เด็กๆก็ต้องเขียนลงไปด้วยตัวเองค่ะ เจ็ดแล้วก็เลขแปดเหมือนไข่แฝดนะคะ เด็กๆลองเขียนเลยนะคะ ชึบวนลงมาแล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปชึบเลขแปดนะคะต่อมาเลขเก้าหัวกลมบนมีแล้วเด็กๆไม่ต้องเขียนค่ะแล้ววันนี้คุณครูเมย์ก็ฝึกให้เด็กๆเขียนด้วยตัวเองก็คือเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์เด็กๆลองเขียนลงไปดูสิคะเลขหนึ่งเริ่มด้วยข้างหน้านะคะนิดนึงขึ้นไปแล้วก็ลากหางยาวลงมาจากนั้นตามด้วยวงกลมเหมือนล้อรถหรือเราเรียกว่าเลขศูนย์นั่นเองค่ะเด็กๆก็จะได้แล้วนะคะเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนั่นเองรถไฟของเด็กๆมีขบวนทั้งหมด หนึ่งถึงสิบ เลยค่ะเก่งมากๆเลยสำหรับใบงานฝึกทักษะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ